เรื่องเล่าอาถรรพ์จากป่า นานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้กับชายป่าใหญ่ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปลึกๆ เพราะชาวบ้านต่างเล่าต่อกันมาว่า ป่านั้นมีอาถรรพ์ ทุกครั้งที่มีคนโลภเข้าไปตัดไม้เกินจำเป็น หรือเข้าไปด้วยเจตนาที่ไม่ดี ก็มักจะเกิดเรื่องประหลาดและน่าสะพรึงกลัวขึ้นเสมอ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อนายพรานสองคน ชื่อแก้วและแสงได้เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านนี้ พวกเขาทั้งคู่มีชื่อเสียงเรื่องความสามารถในการล่าสัตว์ และหาของป่าที่เก่งกาจ แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความโลภและไม่เคารพกฎเกณฑ์ แก้วและแสงได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับป่าอาถรรพ์แต่ก็ไม่เชื่อ ทั้งคู่หัวเราะเยาะชาวบ้าน และท้าทายว่าอาถรรพ์ที่ว่าไม่มีอยู่จริง วันรุ่งขึ้น แก้วและแสงตัดสินใจเข้าไปในป่าด้วยความฮึกเหิม พวกเขาไม่เพียงแค่ต้องการล่าสัตว์ แต่ยังต้องการตัดไม้ล้ำค่าเพื่อนำไปขาย ทั้งคู่เดินเข้าไปในป่าลึกกว่าที่เคยมีใครไปถึง พวกเขาพบกับต้นไม้ขนาดมหึมา ที่แผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่โตจนน่าเกรงขาม แก้วมองมันด้วยสายตาที่ลุกวาวด้วยความโลภ ก่อนจะยกขวานขึ้นฟันลงไปที่ลำต้นทันที ทันใดนั้น เสียงลมก็กรรโชกอย่างรุนแรง พัดพาเอาใบไม้แห้งปลิวว่อนไปทั่ว ต้นไม้รอบๆ พากันสั่นไหวราวกับจะเตือนให้หยุด เสียงประหลาดดังขึ้นจากเบื้องบน และมีเงาร่างคล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่ ค่อยๆ ปรากฏตัวขึ้นเหนือยอดไม้ ร่างนั้นมีดวงตาสีแดงฉาน จ้องมองมาที่พวกเขาอย่างโกรธเกรี้ยว แก้วและแสงตัวสั่นด้วยความกลัว ทั้งคู่รีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน พวกเขาก็พบแต่ทางตัน ทางที่พวกเขาเพิ่งผ่านมา กลับเต็มไปด้วยต้นไม้รุกทึบราวกับกำแพงที่ขวางกั้นไว้ ไม่นานพวกเขาก็ถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้ที่ดูมีชีวิต พวกมันพากันโน้มกิ่งลงมาขวางทาง และบีบให้ทั้งคู่เข้าไปรวมกันที่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นเดิม ที่พวกเขาเพิ่งฟันไป แก้วและแสงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่ร่างของพวกเขาจะค่อยๆ กลืนหายไปในลำต้นไม้ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของมัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต้นไม้ต้นนั้นก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันดูมืดทึม และมีรอยคล้ายใบหน้าคนปรากฏอยู่บนเปลือกไม้ ชาวบ้านเล่าว่า เสียงกรีดร้องของนายพรานทั้งสอง ยังคงดังแว่วมาจากป่าในยามค่ำคืน เรื่องราวของแก้วและแสง กลายเป็นคำเตือนที่น่ากลัวสำหรับทุกคนในหมู่บ้าน ทุกคนต่างเชื่อว่า ป่ามีเจ้าป่าเจ้าเขาคอยดูแลคุ้มครอง และผู้ที่คิดจะทำลายหรือหาประโยชน์จากป่าโดยไม่เคารพ ย่อมต้องได้รับบทลงโทษที่สาสมเสมอ เรื่องเล่าเรือนข้าวเปลือก กลางหมู่บ้านเก่าแก่ในทุ่งนากว้างใหญ่ มีเรือนเก็บข้าวเปลือกหลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหัวนา ใครๆ ก็เรียกมันว่า เรือนข้าว ตัวเรือนทำด้วยไม้สักเก่า เสากลมสูง มีบันไดไม้แคบๆ พาขึ้นไปบนเรือน ข้างในมืดทึบ มีกลิ่นอับของข้าวเก่าและความชื้นแทรกอยู่ตลอดเวลา ชาวบ้านเล่าต่อๆ กันมาว่า เรือนนี้ไม่ใช่แค่เก็บข้าว แต่ยังเก็บวิญญาณเอาไว้ด้วย ย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน สมัยที่หมู่บ้านยังถูกน้ำท่วมบ่อย เจ้าของเรือนคือพ่อใหญ่เถียน คนขยันทำไร่ทำนา แต่มีนิสัยหวงของ ยิ่งเรื่องข้าวเปลือก เขาหวงยิ่งกว่าสิ่งใด ข้าวทุกเมล็ดคือชีวิต เขาเคยพูดเสมอว่า ใครมาขโมยข้าวกู จะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด คืนหนึ่ง มีเด็กหนุ่มจากหมู่บ้านข้างๆ แอบปีนขึ้นไปขโมยข้าว เพราะความยากจน พ่อใหญ่เถียนจับได้ เขาโกรธจัด ตีเด็กหนุ่มจนตาย แล้วลากศพไปซ่อนใต้กองข้าวเปลือกในเรือน หลังจากนั้นไม่นาน พ่อใหญ่เถียนก็ล้มป่วยกะทันหัน เสียงกระซิบแปลกๆ ดังขึ้นทุกคืน ราวกับมีใครเคี้ยวข้าวอยู่ในความมืด จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาตายอย่างสยดสยอง ปากเต็มไปด้วยเมล็ดข้าวเปลือกแน่นจนหายใจไม่ออก ตั้งแต่นั้นมา เรือนข้าวเปลือกหลังนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่บางคืนจะมีคนได้ยินเสียงเหมือนใครลากข้าวสาร ฝีเท้าดังเอี๊ยดอ๊าดบนพื้นไม้ หรือบางครั้งจะเห็นเงาคนยืนอยู่บนเรือน ทั้งที่ไม่มีใครอาศัย ชาวบ้านบอกว่า วิญญาณเด็กหนุ่มยังติดอยู่ในกองข้าวเปลือก และพ่อใหญ่เถียนเองก็ไม่ไปไหน เขายังคงยืนเฝ้าอยู่ ไม่ให้ใครแตะต้องข้าวเปลือกแม้แต่เมล็ดเดียว คืนเดือนดับ ถ้าใครบังเอิญเดินผ่านเรือนข้าวเปลือก บันไดไม้จะสั่นไหวเอง ทั้งที่ไม่มีลม และหากเงยหน้ามองขึ้นไป คุณอาจเห็นร่างผอมสูงของพ่อใหญ่เถียน ยืนก้มหน้า ดวงตาเว้าว่างดำสนิท สองมือกำข้าวเปลือกแน่น เลือดซึมออกมาตามง่ามนิ้ว ว่ากันว่าหากใครเผลอขโมยข้าวจากเรือนนั้น ไม่ว่าชีวิตจะรุ่งเรืองแค่ไหน สุดท้ายก็จะตายด้วยการสำลักข้าว ตายอย่างทรมาน ทุกวันนี้เรือนข้าวเปลือกยังตั้งอยู่ ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำลาย เพราะชาวบ้านเชื่อว่า หากแตะต้อง วิญญาณทั้งสองจะโกรธจนหายนะตกถึงหมู่บ้าน
ตอนที่ 1 เสียงเคาะยามค่ำคืน ค่ำคืนนี้เงียบสงัดกว่าทุกวัน หมู่บ้านชนบทเล็กๆ นอนสงบอยู่กลางทุ่งนา ท้องฟ้าไร้แสงจันทร์ มีก็แต่เงามืดหนาทึบปกคลุมไปทั่วทุกทิศทาง ท่ามกลางทุ่งนากว้างใหญ่ มีเรือนเก็บข้าวเปลือกเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่หลังหนึ่ง เรือนนั้นถูกปล่อยร้างมานานหลายสิบปี ไม้ที่ก่อสร้างซีดจาง แตกร้าว หลังคาบุบบี้ มองดูคล้ายกับโครงกระดูกขนาดใหญ่กลางทุ่ง แม้จะทรุดโทรมเพียงใด แต่ก็ยังคงมีเงาของมันทอดยาวในความมืด ราวกับสิ่งมีชีวิตที่กำลังเฝ้าจับตา ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้เรือนนี้ ทุกคนเชื่อว่ามีวิญญาณเฝ้าข้าวสาปแช่งผู้ที่บุกรุก เสียงเล่าขานบอกต่อกันว่า หากใครขึ้นไปในยามค่ำคืน จะไม่มีวันได้กลับมาอย่างปกติอีกเลย แต่สำหรับวัยรุ่นสามคน มิ้น ก้อง และต้น คำเล่าเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องหลอกเด็ก ก้องหัวเราะเยาะทุกครั้งที่ได้ยิน เขาเชื่อว่าทุกอย่างมีเหตุผล มิ้นแม้จะขวัญอ่อน แต่ก็ถูกเพื่อนสองคนลากมาร่วมพิสูจน์ ส่วนต้นลังเลอยู่บ้าง แต่ก็อยากพิสูจน์เหมือนกัน คืนนั้นทั้งสามมาถึงเรือนเก็บข้าวเก่า พวกเขามีเพียงตะเกียงน้ำมันดวงเดียว ไฟสีส้มสั่นไหวไปตามแรงลม เมื่อเงาของตะเกียงส่องกระทบ เรือนนั้นก็ดูน่ากลัว ราวกับสัตว์ประหลาดกำลังอ้าปากรอพวกเขาอยู่ ไปกันเถอะ แค่นี้เอง จะกลัวอะไร ก้องพูดพลางยกตะเกียงขึ้น เดินนำขึ้นบันไดไม้เก่า เอียด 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 เสียงร้ายดังสะท้อนในความมืด ต้นเดินตามไปอย่างระแวง ส่วนมิ้นก้าวช้าลง รู้สึกได้ถึงสายลมเย็นที่พัดวูบมาจากใต้ถุน เมื่อทั้งสามขึ้นไปบนเรือน เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ฝุ่นท้าเกาะเต็มพื้นไม้ เสากลางเรือนมีรอยขีดข่วนยาวๆ คล้ายมีใครใช้เล็บขูดไว้ มิ้นเริ่มกระสับกระส่าย เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่ มองจากในความมืด จับจ้องอยู่ทุกอิริยาบถ เธอเอ่ยเสียงสั่น เราไปพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ ฉันไม่ชอบที่นี่เลย แต่ก้องกลับหัวเราะ กลัวอะไรกันเล่า ไม่มีอะไรหรอก เห็นไหม มันก็แค่เรือนเก่าๆ ไม่ทันพูดจบ เสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นจากใต้ถุน ตึก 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 สามคนนิ่งเงียบ หันมองหน้ากัน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงไม้หล่น ไม่ใช่เสียงลมพัด แต่เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนฝีเท้าของใครบางคนที่เดินวนอยู่ข้างล่าง ตึก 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 มันดังต่อเนื่อง เหมือนตั้งใจให้ได้ยินชัดๆ ต้นค่อยๆ ก้มลงมองผ่านร่องพื้นไม้ แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงความมืดมิด ราวกับความมืดนั้นหนาแน่นเสียจนจะกลายเป็นกำแพงดำๆ ขวางสายตา มิ้นตัวสั่น เธอรวบรวมความกล้า แล้วตะโกนถาม ใคร ใครอยู่ข้างล่าง ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมวูบใหญ่พัดผ่าน จนเปลวไฟในตะเกียงสั่นแรงเกือบดับ ก้องตัดสินใจยื่นตะเกียงไปส่องใต้ถุน เงาของเปลวไฟสะท้อนลงไป แล้วพวกเขาก็เห็นเงาดำเคลื่อนไหวช้าๆ คล้ายร่างคนก้มคลานอยู่ใต้ถุน เคลื่อนไหววนไปมาเหมือนสัตว์รอการล่า แต่พอเลื่อนตะเกียงลงไปตรงๆ ใต้ถุนกลับว่างเปล่า ไม่มีใครเลย เสียงเคาะยังคงดัง ตึก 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 ดังถี่ขึ้น เร็วขึ้น เหมือนหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทั้งสามคนยืนนิ่ง รู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้กับพื้นไม้ ไม่อาจขยับหนีได้แม้แต่เพียงก้าวเดียว เสียงเคาะนั้นดังย้ำชัดเจน ราวกับข้อความจากความมืด ที่นี่ไม่ต้อนรับใคร
ตอนที่ 2 เงาที่ไม่มีตัวตน หลังจากค่ำคืนแรก เสียงเคาะใต้ถุนเรือนยังคงหลอนติดหู ทั้งสามคนแทบไม่ได้นอน แต่ความสงสัยก็เหมือนเชื้อไฟที่ยิ่งห้ามก็ยิ่งลุกโชน ก้องยืนยันหนักแน่น เราต้องกลับไปพิสูจน์ให้ชัดๆ จะได้รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แม้มิ้นจะขวัญอ่อน น้ำตาคลอทุกครั้งที่นึกถึงเสียงตึก ตึก ตึก แต่สุดท้าย เธอก็ถูกเพื่อนลากไปอีกครั้ง ตนเองแม้จะลังเล แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ทำให้ยอมเสี่ยง คืนนั้น ท้องฟ้ามืดทะมึน เมฆหนาทึบ ปิดบังแม้แต่แสงดาว ทั้งสามถือไฟฉายและกล้องถ่ายรูป พร้อมเครื่องบันทึกเสียงตั้งใจจะเก็บหลักฐานกลับมา เมื่อเดินเข้าใกล้ เรือนเก็บข้าวเก่าแก่ยังคงตระหง่านอยู่กลางทุ่ม เสียงลมพัดแรง จนต้นข้าวโค้งเอนดังก้องเหมือนเสียงคร่ำครวญ ทุกก้าวที่เดินเข้าไป เหมือนก้าวลึกลงสู่เงามืดที่ไม่อาจหวนกลับ พวกเขาขึ้นบันไดเรือน เอียด อาด ไม้เก่าร้องครวญเหมือนบ่นโทษผู้เหยียบย่ำ ทันทีที่เข้าไปด้านใน ความเงียบก็เข้าปกคลุมอีกครั้ง เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองดังสะท้อนในอก และแล้ว มิ้นก็ตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้าง จ้องไปที่ผนังไม้ด้านใน เธอเห็น เงาของคนตัวสูงใหญ่ ก้มหน้ายืนนิ่ง แสงไฟฉายส่องไปตรงๆ แต่กลับไม่มีร่างจริง บนผนังมีเพียงเงาที่ไม่ควรจะมีอยู่ ต้นมือสั่น รีบยกกล้องขึ้นถ่าย แชะ เสียงชัตเตอร์ดังขึ้น เมื่อเปิดภาพดู ทั้งสามถึงกับหน้าซีดเผือด เพราะในรูปนั้นไม่ได้มีเพียงเงา แต่ปรากฏร่างของหญิงสาวผมยาวรุงรัง เสื้อผ้าขาวรุ่งริ่ง ยืนก้มหน้าอยู่ด้านหลังพวกเขา ทั้งที่ความจริงไม่มีใครอยู่เลย มิ้นเริ่มหายใจถี่ๆ น้ำตาไหลพราก ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ชัดเจน แผ่วเบา แต่เย็นเยือก อย่ามายุ่ง ของข้า เสียงนั้นกรีดลึกเข้าไปในกระดูกสันหลัง เธอกรีดร้องลั่น แต่เสียงก็กลับถูกกลืนหายไปในความเงียบว่างรอบเรือน ก้องยังไม่ยอมเชื่อ เขาตะโกนท้าทาย ใครก็ออกมาสิ อย่ามาหลอกกันแบบนี้ จากนั้นเขาก็ก้าวลงไปใต้ถุน โดยมีเพียงไฟฉายในมือ ต้นกับมิ้นพยายามห้าม แต่ไม่ทันแล้ว ทันทีที่ก้องก้าวเท้าลงบันได พรึบ ไฟฉายก็ดับลงทันที ความมืดเข้ากลืนกินทั้งเรือน เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังวนรอบเรือน ตึก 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 เสียงนั้นไม่ได้มาจากเพียงทิศเดียว แต่มาจากทุกทิศทางพร้อมกัน เหมือนมีหลายร่างกำลังเดินวนอยู่รอบๆ ต่อด้วยเสียงหัวเราะ หัวเราะแหลมสูง แผ่วเบาในตอนแรก ก่อนจะดังขึ้นเรื่อยๆ จนสะท้อนก้องในหูทั้งสองคน <laughs>
ต้นตะโกนเรียกก้อง หมินส่องไฟหากันอย่างบ้าคลั่ง และแล้วพวกเขาก็เห็นเงา เงาของก้อง ถูกทอดยาวบนพื้น แต่สิ่งที่ซ้อนทับอยู่กับเงานั้น คือเงาผู้หญิงที่ก้มหน้า ผมยาวปกปิดใบหน้า ยืนชิดสนิทกับเงาของก้อง ราวกับหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ต้นรีบคว้ากล้องถ่ายอีกครั้ง แต่ก่อนที่เสียงชัตเตอร์จะดัง ทุกอย่างก็วูบดับลงในความมืดสนิท สิ่งสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้ยิน คือเสียงฝีเท้าหนักๆ ตึก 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 เดินวนรอบๆ แล้วเงียบหายไปในความว่างเปล่า
ตอนที่ 3 คืนแห่งการเปิดเผย หลังจากคืนนั้น ก้องหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงกล้องถ่ายรูปที่ตกอยู่ใต้ถุนเรือน ในกล้องมีเพียงภาพสุดท้ายที่พร่ามัว ภาพเงาผู้หญิงผมยาว ยืนซ้อนอยู่กับเงาของก้อง ราวกับทั้งสองกลายเป็นคนคนเดียวกัน ต้นกับมิ้นแทบไม่เป็นอันกินอันนอน ความกลัวกัดกินหัวใจทุกขณะ แต่ในที่สุด ทั้งคู่ก็ตัดสินใจกลับไปที่เรือนเก็บข้าวเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อหาคำตอบว่ามันคืออะไรกันแน่ คืนนั้น ท้องฟ้ามืดสนิท ไร้แม้แต่แสงจันทร์ บรรยากาศหนักอึ้งกว่าครั้งไหนๆ เหมือนอากาศรอบตัวกลายเป็นหมอกหนืดที่กดทับลงบนอก ทั้งสองก้าวเท้าช้าๆ สู่เรือนร้าง ทุกก้าวเหมือนก้าวเข้าสู่ขอบเหว ที่ไม่รู้ว่ามีทางกลับหรือไม่ เมื่อเข้ามาข้างในแล้ว กลับพบว่าประตูไม้เก่าๆ ที่เคยปิดตาย ถูกเปิดแง้มออกเล็กน้อย เหมือนเชิญชวนให้เข้าไปลึกกว่าเดิม มิ้นลังเล แต่ต้นจับแขนแน่น พูดเสียงสั่น เรามาไกลเกินกว่าจะถอยแล้ว ทั้งคู่เดินเข้าไปถึงห้องเก็บข้าวด้านในสุด นั่นเอง สายตาพวกเขาก็สะดุดกับกล่องไม้เก่าๆ ที่วางไว้ตรงมุมห้อง ฝุ่นจับหนาแน่น แต่ฝาเปิดแง้มราวกับมีใครเพิ่งแตะต้อง ต้นกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรง ก่อนจะค่อยๆ ดึงฝากล่องออก ภายในเต็มไปด้วยเสื้อผ้าขาดๆ สีซีดเก่า และเส้นผมยาวแห้งกรังพันกันเป็นก้อน ใต้เส้นผมนั้น พวกเขาพบกระดูกมนุษย์ที่ยังไม่สมบูรณ์ ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะเบาๆ ก็ดังขึ้น
<laughs>
เสียงนั้นดังจากทุกทิศทาง ราวกับก้องออกมาจากผนังไม้รอบด้าน มิ้นตัวสั่น ดวงตาเบิกโพลง เธอเห็นเงาดำปรากฏขึ้นบนผนังห้อง เงาผู้หญิงผมยาว ก้มหน้า ค่อยๆ เงยขึ้นอย่างเชื่องช้า เผยให้เห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยว เน่าเปื่อย ดวงตาเว้าว่าง มันกำลังจ้องตรงมาที่เธอ เงานั้นค่อยๆ เคลื่อนไหว ชี้มือไปยังกล่องไม้ เสียงกระซิบเย็นเยือกแผ่วผ่านอากาศ เขาฆ่า ข้า ต้นตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นจะแทบระเบิด ภาพเงานั้นเริ่มสั่นไหว ก่อนจะเผยให้เห็น ภาพซ้อน ภาพชายแก่คนหนึ่ง ใช้เชือกรัดคอหญิงสาว แล้วลากศพไปยัดไว้ในกล่องเก็บข้าว มิ้นกรีดร้องลั่น น้ำตาไหลพราก ทุกอย่างสั่นสะเทือนรอบตัว เอียด อาด ไม้เก่ากรีดร้องเหมือนจะถล่มลงมา และแล้วเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น ตึก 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 ชัดเจน หนักแน่น อยู่ข้างหลังพวกเขา ทั้งสองหันกลับไปแล้วก็เห็น ก้อง ยืนอยู่ตรงบันไดก้มหน้าเงียบ เขาค่อยๆ เงยหน้าขึ้น ดวงตาว่างเปล่า ปากยิ้มแปลกประหลาด บนพื้น เงาของก้อง กลับไม่ใช่เงาของมนุษย์ แต่เป็นเงาผู้หญิงที่เคยตามหลอกหลอนมาตลอด มิ้นแทบเป็นลม ต้นพยายามลากเธอออกมา แต่เสียงก้องกลับดังขึ้นแหบพร่าเหมือนเสียงผสมสองคน อยู่กับข้าตลอดไป ไฟฉายในมือมิ้นดับวูบ ทันทีความมืดเข้ากลืนกินทั้งเรือน เสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะดังระงมไปทั่ว ตึก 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 <laughs> รุ่งสาว ชาวบ้านพบเพียงเรือนเก็บข้าวเก่าที่เงียบงัน กล่องไม้ยังคงอยู่ในมุมห้อง แต่กระดูกด้านในหายไป ต้น มิ้น และก้อง ไม่มีใครพบเห็นอีกเลยจากนั้นเป็นต้นมา ทุกคืนเดือนมืด ชาวบ้านที่เดินผ่านแถวนั้น มักได้ยินเสียงเคาะใต้ถุนเรือนดังขึ้นเป็นจังหวะ ตึก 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 และเสียงกระซิบเย็นเยือกที่ลอยมาตามสายลม อย่ามายุ่งของข้า